หนึ่งเนี่ยก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วเราก็แสดงให้เห็นว่าวิธีการทำงานนะเพราะว่าแม้กระทั่งก่อนเลือกตั้งหรือช่วงยุบสภาเนี่ยเราก็ได้ไปแกะเส้นทางการเงินธุรกรรมที่เรามองว่าผิดปกติ
ครับ ครับ
แล้วก็ยื่นให้ปปงยื่นให้กลต เนี่ยเป็นวิธีที่ผมว่า ชัดเจนแล้วก็เป็นสากลที่สุดในการที่จะปราบ
ครับ
สแกมเมอร์นะครับแล้วก็จะเห็นว่าประเทศต่างๆที่เขาขยับเนี่ยเขาก็จะเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับดูเส้นทางความผิดปกติแล้วก็อายัดทรัพย์
ครับ
แล้วก็มีการสอบสวนแล้วอาจจะนำไปสู่การยึดทรัพย์หรือการขยายผลไปถึงคนอื่นในที่สุดนะครับ
ครับ
นั่นอันนี้เป็นหลักก่อนแต่ถามว่าเอาอะไรมาช่วยได้นะครับสิ่งที่มาช่วยได้คือเทคโนโลยีนะครับการเชื่อมโยงข้อมูลบวกกับการเอา เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์มาจับสิ่งที่ผิดปกติแล้วไปเชื่อมโยงกับระบบการเตือนก่อนการโอนสำหรับคนที่อาจจะเป็นเหยื่อ
ครับ อือฮึ
นะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็คือว่า เส้นทางพวกนี้ในที่สุดเนี่ย ก็จะมีการแปลงไปในรูปของสินทรัพย์ต่างๆนะครับตลาดหุ้นเนี่ยมันโดยหลักมีกลตดูแลอยู่เราอยากให้กลตเข้มกว่านี้
ครับ <laughs> โอเค
นะครับเอาละแต่มันมีอยู่
ครับ
นะครับแต่มันมีหลายเรื่องมันยังไม่มีคริปโต
อือฮึ
นะครับคริปโตตอนนี้เนี่ยเราก็เรื่องของการบังคับให้เปิดเผยข้อมูลอะไรต่างๆ ก็ยังไม่เทียบเท่ากับหลายประเทศ
ครับ
นะครับแล้วก็จุดสำคัญที่สุดก็คือช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงระหว่างคริปโตกับผมใช้คำว่าเงินจริงกันแล้วกัน
อืม
นะครับจุดนั้นแหละจะต้องเป็นจุดที่สามารถที่จะให้องค์กรของรัฐตรวจสอบหน่วยตรวจสอบเนี่ยเข้าไปถึงได้ว่ามันมีพฤติกรรมผิดปกติไหม
อือฮึ
ทองคำ
ครับ
นะครับซึ่ง เราก็มีข่าวคราวอยู่ตลอดเวลาว่าเอ๊ะทำไมมันมีความผิดปกติเรื่องการส่งออกทองคำการซื้อขายทองคำ
ครับ
นะนี่ก็เป็นจุดที่มันเป็นกระบวนการของการฟอกเงินที่เกิดขึ้นจากสแกมเมอร์
อ่ะ
นะอันนี้ก็ต้องทำแต่สำคัญที่สุดครับอันที่สาม ก็พูดตรงไปตรงมา ไม่อยากมีประเด็นดราม่ากันอีกนะแต่ว่า
โอเค
เราต้องตั้งคำถามว่าถ้ามันมีคนที่อาจจะมีผลประโยชน์เกี่ยวข้องอยู่ในอำนาจรัฐน่ะเราจะวางใจได้ยังไงว่ามันปราบได้
อือฮึ
เพราะสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้เกี่ยวกับเส้นทางการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมายฟอกเงินเนี่ยมันแทบจะมีมาตรฐานที่ทุกประเทศก็ สามารถหยิบมาใช้ได้อยู่แล้วแต่ทำไมบางประเทศขยับได้เร็วทำไมบางประเทศอย่างเราถูกมองว่าขยับได้ช้า
อือฮึ
ถูกไหมครับ
ครับ
ต้นปีที่แล้วเราต้องรอให้มีผู้บริหารระดับสูงของรัฐบาลจีนใช่ไหม
อืม
มาบัญชาการมันถึงปราบ
อ่าเรื่องของสแกมเมอร์ฝั่งเมียวดีใช่ไหม
เน็ต เน็ตน้ำไฟกว่าจะกว่าจะถูกตัดถูกอะไรใช่ไหมครับแล้วก็จริงๆถ้าไม่มีการสู้รบกับกัมพูชาผมก็ไม่แน่ใจว่าแหล่งในฝั่งกัมพูชาจะถูกทำลาย
ขยับครับ อือฮึ
แบบนี้หรือเปล่านะครับดังนั้นเนี่ย ผมก็ยืนยันนะครับว่าสิ่งสำคัญในเรื่องการปราบสแกมเมอร์ก็คือคนที่เข้าไปบริหารบ้านเมืองเนี่ยต้องไม่มีผลประโยชน์ต้องสุจริตนะครับแล้วก็ต้องไม่ไปติดขัดตรงนี้
คือเอาพูดง่ายๆคือต้องเริ่มตั้งแต่ในระดับสสขึ้นไปเลยเนาะถูกไหมถ้านักการเมืองในสภามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้
ต้องครับ แล้วก็ สื่อทราบมากกว่าผมทำข่าวตั้งแต่ก่อนยุบสภามาเนี่ยทำไมไอ้ข่าวลือที่เราเหมือนกับยอมรับเป็นเรื่องปกติไปแล้วว่าเออถ้ามีการย้ายพรรคนะจะมีการเสนอเงินเท่านั้นเท่านี้เคยคำนวณออกมาไหมครับว่ามันเป็นเงินเท่าไหร่
ครับ
แล้วมันมีธุรกิจไหนล่ะครับที่จะมีเงินได้เยอะขนาดนั้น นั้นอันนี้ก็เป็นจุดสำคัญที่จริงๆสำหรับผมในการปราบทุนเทาเนี่ยต้องเริ่มที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับผมอยากเชิญชวนจริงๆ
ครับ ครับ
ต้องเริ่มที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งคนที่ปราบทุนเทาได้ดีที่สุดก็คืออย่าให้ทุนเทามาซื้ออำนาจ
อ่า
อย่ามาซื้อตำแหน่งอย่ามาซื้อกระบวนการยุติธรรมอย่ามาซื้อการคุ้มครองที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยไม่โดนดำเนินคดี